คลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด James Bond ครับ เพราะว่าตอนนี้ภาคใหม่ได้มีความเคลื่อนไหวแล้วครับ มีอะไรบ้างไปชมกันครับ ก่อนจะไปรับชมฝากแฟนหนังทุกหมู่เหล่าช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ โอเคครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โปรเจกต์บอนด์ยี่สิบหก นะ ก็คือ James Bond ภาคใหม่นี่แหละครับ ได้เดินหน้าแล้วครับ ได้เดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างอย่างเต็มตัวแล้วครับ โดยที่ได้ชื่อผู้กำกับแล้วครับ นั่นก็คือเดนิสวิลเลิฟครับผมรับหน้าที่กำกับเนาะ ทุกคนรู้จักเขากันดีแน่นอนผู้กำกับชื่อดังเนาะผลงานนี่มากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็น Dune Part One Part Two Blade Runner Sicario Arrival เนาะชื่อดังทั้งนั้นเลยนะครับผม และชื่อผู้เขียนบทครับได้แก่สตีเวนไนท์ครับผม แต่ว่าโอเค แน่นอนตัวของภาพยนตร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจมส์บอนด์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวของคนที่มารับบทเจมส์บอนด์ใช่ไหมครับ ซึ่งตั้งแต่จบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด No Time to Die นั่นก็คือภาคสุดท้ายของ Daniel Craig เนี่ยจนตอนนี้ครับคำถามนี้ยังวนเวียนอยู่ในโปรเจกต์นี้เรื่อยๆครับว่าใครกันแน่ที่จะเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนต่อไป และเราก็ยังไม่ได้คำตอบครับ และก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนด้วยเช่นกันครับผม แต่ว่าล่าสุดอย่างน้อยเนาะเกณฑ์การคัดเลือก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของเขาเนี่ยนักแสดงที่จะมาแสดงบทเจมส์บอนด์เนี่ยต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเกณฑ์ของเขาเนี่ยนั่นก็คือต้องเป็นเพศชายครับอ่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว และเป็นชาวอังกฤษครับ และมีร่างกายที่แข็งแรงมากพอครับ ที่จะแสดงฉากแอคชั่นได้อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นอ้อแล้วก็มีอายุครับ อายุต้องอยู่ราวๆสามสิบ ปีต้นๆครับผม และถ้าให้ดีครับก็ควรจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วในวงการภาพยนตร์ครับ และสามารถที่จะอยู่กับแฟรนไชส์นี้ไปได้อีกหลายปีครับผม นี่คือเกณฑ์ทั้งหมดของเขาครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกณฑ์ค่อนข้างจะ โอ้โห มันก็ไม่ใช่ไม่มีหรอก แต่ว่ายังหนุ่มเนาะและประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วด้วยเนี่ยถ้าเป็นไปได้ และอยู่กับแฟรนไชส์นี้ไปอีกหลายปี จริงๆอ่ะเอาเอาแคนดิเดตหรือว่าที่เป็นข่าวลือก่อนแล้วกันเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือมาหลายคนมาก แต่ว่าที่ลือและเป็นเต็งจ๋าจริงๆสำหรับข่าวลือเนี่ยก็คือทอมฮอลแลนด์และก็แอรอนเทเลอร์จอห์นสันนะครับผม ก่อนหน้านี้อาจจะมีอ่าออสตินบัตเลอร์ที่เราเคยลงข่าวไปว่าเขารู้สึกว่าการรับบทนี้ไม่เหมาะกับเขาเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนอังกฤษ แล้วก็มีอ่าเกรนพาเวลเกรนพาเวลก็อารมณ์ประมาณเดียวกันก็คือ เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนอังกฤษเนาะอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ซึ่งพอเกณฑ์นี้ออกมาเนี่ยก็ใช่แสดงว่าเกรนพาเวลกับออสตินบัตเลอร์เนี่ยก็คืออ่าไม่ได้ถือสัญชาติอังกฤษทั้งคู่นะครับผมไม่ใช่คนอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็ตัดไปก็เลยเหลือแค่นี่แหละครับทอมฮอลแลนด์แล้วก็แอรอนเทเลอร์จอห์นสันเนาะที่ดูแล้วจะตรงสเปค แต่ว่าหลังจากที่เกณฑ์นี้ออกมาแล้วเนี่ยสุดท้ายมันมีชื่อหนึ่งโผล่มาครับและเหมือนว่าชื่อนี้จะเป็นเต็งจ๋าคนใหม่เลยครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้คือข่าวลือนะครับ นี่ยังเป็นลือจ๋าอยู่เนาะ <laughs> ซึ่งชื่อใหม่ที่โผล่มานี่ก็คือเดวิดจอห์นสันครับอ่ะทุกคนตอนนี้แบบใครวะอีหยังและตอนนี้ <laughs> หลายๆคนน่าจะอีหยังและเดวิดจอห์นสันใครวะเดวิดจอห์นสันนั่นก็คือนักแสดงหน้าใหม่เนาะค่อนข้างหน้าใหม่เลยจากภาพยนตร์เรื่อง Alien Romulus ครับและล่าสุดก็คือ The Long Walk นั่นเองครับผมอ่าก็โอเคผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จักและยังรู้สึกว่าเอ้ยเขาดังจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าเขาเริ่มดังขึ้นมาแล้วครับเรียกว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ก็ได้ครับผมและล่าสุดเนี่ยจริงๆเขาได้รางวัลด้วยนะเขาได้รางวัลของ BAFTA Rising Star Award ครับผมซึ่งแน่นอนครับตามชื่อเลยก็คือเป็นรางวัลของดาวรุ่งพุ่งแรงครับและรางวัลนี้ก็คือจัดขึ้นโดยสถาบันศิลปะภาพยนตร์และโทรทัศน์ของประเทศอังกฤษครับผมอ่าแน่นอนคือรางวัลนี้เป็นรางวัลของนักแสดงหน้าใหม่เนาะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือเดวิดจอห์นสันได้ไปนะครับแสดงว่าเขาก็คือเริ่มเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วไม่แน่ใจว่าจะเกิดกระแสต่อต้านหรืออะไรอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าหากว่าทางทาง Amazon ทางผู้ถือลิขสิทธิ์เนี่ยเขาเลือกเดวิดจอห์นสันจริงๆนะซึ่งยังไม่แน่นะครับโอเคแล้วทีนี้เรามาลองคิดกันดีกว่าว่าถ้าหากว่าไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์ไม่ใช่แอรอนเทเลอร์จอห์นสันแล้วก็ไม่ใช่เดวิดจอห์นสันเนี่ยมีใครอีกไหมมีใครอีกหรือเปล่าที่พอจะตรงเกณฑ์เหล่านี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ที่อ่ะมาตรฐานสูงพอสมควรระดับหนึ่งเลยเนาะแล้วเอาตามตรงผมนึกไม่ออกเพราะฉะนั้นผมจะถาม ChatGPT ครับ <laughs> โอเคผมไปถาม ChatGPT มาแล้วมันก็มีมีอยู่มีชื่ออยู่ซึ่งซึ่งจริงๆชื่อที่พอจะเป็นไปได้จากที่อีตา ChatGPT บอกเนี่ยเอ่อผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้นะน่าจะพอได้อยู่อันนี้คือ ChatGPT บอกนะครับก็คือ Harry Dickinson อ๋อจาก Kingsman นะครับผมอ่ากำเนิด Kingsman เนาะเออเออเออภาคกำเนิด Kingsman ซึ่งเอาตรงๆผมไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่นะ <laughs> อ๋อนี่ไงอ่า Baby Girl เคยแสดง Baby Girl ด้วยเนาะคนนี้อังกฤษแท้นะครับ Harris Dickinson แต่ว่าอืมจริงๆก็ก็ดังพอๆกับเดวิดจอห์นสันแหละประมาณนั้นประมาณนั้นอ่าผมดูสักชื่อแล้วกันชื่อนี้น่าสนใจครับที่ ChatGPT เสนอมา Paul Mescal ครับอ่าชื่อนี้ผมชอบผมชอบชื่อนี้คนนี้เลยนี่ถ้าหากว่าใครคุ้นๆนะครับล่าสุดที่ผมจำได้นั่นก็คือ The Gladiator ภาคสองครับนั่นก็คือไอ้เจ้าลูเซียสนั่นเองนะครับผมเอออันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะผมว่าหน่วยก้านดีแล้วก็แสดงหนังบู๊มาด้วยแต่ว่าแต่ว่าไม่อังกฤษแท้นะที่ผมดู Paul Mescal เนี่ยเอ่อไอริชเนาะที่จริงเขาต้องออกเสียงว่า Paul Mescal เนาะ Paul Mescal ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเอ่อเขาไม่ใช่อังกฤษแท้เนาะเขาเป็นไอริชเนาะแต่ว่าก็ก็ได้ไหมไอริชสราชอาณาจักรไหมผมว่าโอเคนะหยวนหยวนกันสักนิดสักหน่อยเนาะเนาะแล้วก็อายุยี่สิบเก้าด้วยเนี่ยกำลังสวยเลยผมคิดว่าเนี่ยกำลังสวยเลยที่สำคัญคือเคยแสดงบทบู๊มาแล้วแล้วก็เป็นหนังใหญ่ด้วยเนาะแล้วเป็นตัวเอกเลยแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยผมคิดว่าสวยเหมาะสมพอลเมสเกลนะเรียกพอลเมสเกลด้วยกันอ่า ยังไงดี ก็ถ้าหากว่าทาง Denis Villeneuve นะครับ ทาง Amazon ดูอยู่คลิปนี้ <laughs> ชื่อนี้ครับ Paul Mescal ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ผมว่าได้อยู่นะได้อยู่ แต่ว่า อืม ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นบทแบบว่าเป็นแบบ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นบทแบบเป็นคาสโนวาชายเจ้าสำราญหน่อยๆ ได้ไหมนะ แต่คิดว่าได้แหละ คิดว่าโอเคอยู่ แต่ความไอริชเนี่ยมันมันหน้ามันไม่เหมือนแบบคนเกิดลอนดอนเนาะไม่ใช่ว่าหน้าเขาไม่ดีนะนั่นเขาหล่อนะครับผมแต่ว่าแค่หมายถึงว่าเออเออมันจะมีความแตกต่างจากหน้าลอนดอนในระดับหนึ่งอะเนาะแต่ว่าโอเค อันนี้คือให้ ChatGPT ลองนึกชื่อของนักแสดงที่เอ่อพอจะเข้าเกณฑ์นะครับผม และทีนี้เราลองมาเดาใจเดนิสวิลเนิฟดีกว่าว่าเขาจะเลือกนักแสดงคนไหนแบบไหนแนวไหนเนาะแบบถ้าต้องเป็นตัวแกเป็นป๋าแกแกจะเลือกใครนะครับผม ซึ่งถ้าดูจากสไตล์การทำงานแกเนี่ยเขาไม่ค่อยเลือกคนที่แบบดังพลุแตกเนาะเออผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะอะตอน Dune เนี่ยทิโมธีชลาเมตเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือเขาเป็นนักแสดง tier S มายาวนานมากแล้ว แต่ว่าถามว่าตอนนั้นน่ะก่อน Dune Part One ปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์จ๋าแล้วยังเนี่ย ผมว่ายังนะ ใช่ไหมแล้วไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ Prisoner อ่ะไอ้พี่เจคอ่ะเจคกระฮอล <laughs> ปี สองพันสิบสามอ่ะเออ อันนั้นน่ะพี่เจคก็ไม่ได้ดัง ใช่ไหมก่อนก่อนที่จะมาเป็นมิสเตอริโอเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ใช้นักแสดงที่ดังมากมายอะไรขนาดนั้นน่ะอ่ะแต่พูดไม่ได้เซนดายาแม่งก็ดังแล้ว <laughs> เออแต่นั้นไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกนะนั้นนางเอกเนาะแต่ตอนเซนดายาเซนดายาก็ดังพลุแตกแล้วเนาะสไตล์แกเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบทอมฮอลแลนด์เนี่ยผมค่อนข้างชัวร์ว่าเดนิสวิลเนิฟแกจะไม่เอานะ ถ้าเป็นถ้าเขาให้เดนิสวิลเนิฟตัดสินใจนะ ผมว่าแกไม่เอาทอมฮอลแลนด์เพราะว่าภาพทอมฮอลแลนด์ชัดเกินไป ผมกำลังหมายถึงว่าภาพที่เป็นสไปเดอร์แมนอะชัด แล้วก็ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยแกอาจจะให้โอกาสนักแสดงผิวดำจริงๆนะ ถ้าหากว่ามันไม่ขัดกับขนบธรรมเนียมของของเจมส์บอนด์นะผมไม่แน่ใจว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนบธรรมเนียมไปแล้วยังเนาะแต่ว่ามันไม่เคย <laughs> มันไม่เคยมีเนาะแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเดวิดจอห์นสันก็อาจจะใช่ก็ได้อ่าดูจากสไตล์แกที่ไม่ค่อยใช้พระเอกดังมากสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการอะไรที่เป็นตัวตนแบบชัดเจนไม่ได้ไปไม่ได้ไปเอาเรื่องอื่นมาแทรกอ่ะเหมือนกับว่าทิโมธีชลาเมตเนี่ยผมยกตัวอย่างชัดเจนเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แสดงได้หลายบทบาท แล้วก็ไม่ได้มีบทที่กลายเป็นภาพจำอ่ะแบบสตีฟโรเจอร์แบบไอรอนแมนหรือแบบสไปเดอร์แมนแบบเนี้ยเขาไม่ได้มีภาพจำแบบนั้นเนาะแสดงว่าถ้าแบบเนี้ยทอมฮอลแลนด์ก็อาจจะตัดอารอนเทเลอร์จอห์นสันก็อาจจะยังพอได้อยู่ แล้วก็เดวิดจอห์นสันชื่อที่เข้ามาใหม่เนี่ยอ่ะเดาใจเลย ผมว่านะเขาไม่เลือกซูเปอร์สตาร์จ๋าแล้วก็เขาเน้นที่ใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าเจมส์บอนด์เนี่ยใช้ร่างกายหนักนะบทนี้เนี่ยทำเป็นเล่นไปไม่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 ได้ง่าย <laughs> ไม่ได้ง่ายเนาะใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่แข็งแรงพอสมควรเลยเชียเดวิดจอห์นสันจริงเหรอวะ <laughs> ผมไม่ได้มีปัญหานะ ผมเองไม่ผมไม่ได้มีปัญหานะถ้าหากว่าออกมาดีอะแต่ว่าผมว่าแม่งดราม่าอีกแน่เลยว่ะ <laughs> อ่ะถ้าส่วนตัวจาก list รายชื่อที่เป็นตัวเต็ง สาม คนที่ผ่านมาเนี่ย ทอมฮอลแลนด์ อารอนเทเลอร์จอห์นสัน แล้วก็อ่าโคล่าสุดเนี่ย เดวิดจอห์นสันเนี่ย ผมเชียร์อารอนเทเลอร์จอห์นสันนะ ผมว่ามาดแกได้นะ ผมว่ามาดเฮแกได้อยู่ สามสิบ ต้นๆ ก็ สามสิบห้า ก็ต้นแหละได้ร่างกายเขาแข็งแรงอยู่ ผมว่าเนี่ยแหละผมว่าเนี่ยเต็งนะสำหรับผมแล้วแล้วก็แล้วก็ภาพจำไม่ได้ชัดเจนแบบทอมฮอลแลนด์ด้วย หรือว่าอ่ะผมเชียร์อารอนเทเลอร์จอห์นสันเลยกัน <laughs> วันนี้วันนี้นะครับผมคือคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันเนาะเพราะว่าผมว่าเป็นข่าวสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าคุยกัน และสำหรับเพื่อนๆแล้วทุกคนคิดว่าใครที่เหมาะสมที่จะเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนต่อไปครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันได้นะเออผมก็อยากรู้เหมือนกันอยากซาวเสียงเหมือนกันว่าใครเนาะผมว่าต้องมีชื่อแหละ ชื่อที่แบบเออว่าชื่อนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรแบบเนี้ยนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะมาอัปเดตกันสั้นๆนะครับผมสำหรับวันนี้เวลาก็หมดเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ